สวัสดีครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อปริ้นของในตัวระบบเครื่องครับก็ อันดับแรกเลื่อนขึ้นมานะครับ ก็มาอยู่ที่ Print to ครับผม เสร็จแล้วมาเลือกที่ ยู เอส บี นะครับ กดที่ ยู เอส บี แล้วกดตรงตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นการ test นะว่าโอเคเชื่อมต่อผ่านเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ ดำเนินการสั่งปริ้นได้ ในส่วนของการสั่งปริ้นนะครับก็มาที่เดิมนะครับ เรา มาดูตรงจุดของ เอ่อ Print Setting อันนี้เป็นการสร้างนะครับเป็นการใส่ฟอนต์ ผมจะให้ไปดูที่จุดนี้ Reset Print นะครับ ไปเลือก Reset Print เสร็จแล้วนะครับ ไปเลือกที่อัลบั้มนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ภาพที่เรา เคยแคปไว้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดเราเลือกปริ้นได้เลย ก็สมมติจะเป็นตัวนี้ครับผม ก็ถ้าเป็นของธกสก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมลองเทสให้ดู ครับ สวัสดีครับ